บ้างครับ
ก็โอเคครับได้ตามเป้าหมายสามแต้มในบ้านนะครับก็เอ่อค่อนข้างเด็กๆค่อนข้างทำทำได้ดีนะครับแต่ก็จะมีจุดที่ที่เรายังยังไม่ยังไม่พอใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เรื่องเรื่องของ เรื่องของ หัวใจนะครับเขาดูถูกเรา ช่วงแรกเราเราเราเฉื่อยนะมันก็เลยทำให้เกมมันเอื่อยเฉื่อยนะต้องต้องกระตุ้นกันเยอะหน่อยแต่ก็พอพอเราปรับแล้วก็โอเคดีขึ้นนะครับก็ก็เป็นเป็นเป็นไปตามเป้าหมาย
แล้ว อีกสามแมตช์ที่ว่าต้องไปเยือนล้วนล้วนๆเนี่ยมันลำบากสาหัสขนาดไหน
ก็มันเป็นเป็นเป็นเกมที่ที่ยากทุกเกมนะครับทั้งสามเกมเพราะว่าเราเราเราไปเยือนด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องวางแผนให้โดยโดยโดยละเอียดนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมที่ยากนะครับเป็นเกมเยือนยากหมดเลยนะไม่ไม่ว่าจะเจอใครนะเป็นเป็นเกมที่ที่ต้องต้องใช้ใช้ทุกอย่างนะครับทุกอย่างที่เรามีนะครับก็ก็เป็นเกมที่ยากแต่ก็ ไม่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 ยากจนเกินไปนะเชื่อเชื่อในศักยภาพของของผู้เล่นทุกคนว่าว่าสามารถผ่านไปได้
อยากฝากอะไรถึงแฟนบอลครับวันนี้ครับ
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนบอลที่ที่เข้ามาให้กำลังใจพวกเรานะครับก็โฟกัสแมตช์ต่อแมตช์นะครับก็เข้ามาเชียร์พยายามคืนความสุขให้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 แฟนแฟนบอลทุกคนนะครับพยายามเล่นบอลให้ให้สนุกทำบอลให้สนุกนะครับ ไม่มีนอกเกมไม่มีถ่วงเวลานะครับก็ทำทำฟุตบอลให้ให้ entertain แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขก็ขอบคุณมากที่ที่เข้ามาดูพวกเรา